โชคดีที่ผมได้เรียนกับอาจารย์ที่ค่อนข้าง mindset ดีมากๆคนหนึ่งแล้วก็สอนผมในสิ่งที่แบบผมจำมาถึงทุกวันนี้แต่
อืม
mindset ตรงนี้มันทำให้ผมไม่ยอมแพ้ไม่เชื่อใครด้วยว่าใครจะบอกผมว่าผมทำอะไรไม่ได้หรือทำได้หรือไม่ได้ผมเป็นคนบอกเองไม่ได้เชื่อจากคำพูดเขาเชื่อจากการที่เขาพูดแล้วผมทดลองทำ
อืม Yo what's up ผู้ประกอบโกยทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ KRSPodcast ครับ และวันนี้ผมได้แขกรับเชิญสุดพิเศษจริงๆครับ คุณโจครับ ขอเสียงตบมือด้วยครับ
สวัสดีครับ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 
ก็รายการ KRSPodcast ครับ ก็วันนี้ได้ คือจริงๆผมติดตามคุณโจอ่ะ
ครับ
ครั้งแรกที่เห็นก็คือแบบโห คนอะไรวะแม่งโคตรสูงโคตรหล่อเลยแบบว่า
<laughs> ขอบคุณครับ
เล่นเล่น ออกกำลังกายเป็นประจำไหมครับ
จริงๆเคยเล่นตอนสมัยมหาลัยเล่นบาสครับแต่พอเจ็บแล้วก็ไม่เล่นแล้วไม่คุ้มละไม่คุ้มเจ็บเลย
อ๋อ แต่หุ่นแบบเห็นแล้วแบบโหอะไรหล่อขนาดนี้วะเนี่ยแบบ
แม่ก็ตอนแรกแม่ก็รู้สึกว่าเออไหนๆก็สูงแล้วอะจะเก็บแค่มะม่วงก็ไม่คุ้ม <laughs> ก็เลยให้เออไปเล่นกีฬาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
<laughs> แล้วก็เลยเคยติดต่อคุณโจไปเนี่ย
อืม
น่าจะนานมากแล้วเนาะว่าแบบเฮ้ย
ครับ
พอไปดูประวัติหุ้ยเป็นประธาน YEC ด้วยอะไรเงี้ยก็เลยอยากจะรู้ประวัติแล้วก็รู้เกี่ยวกับเรื่องการทำธุรกิจอะไรเงี้ยถ้าเผื่อย้อนกลับไปอยากให้คุณโจแนะนำตัวนิดนึงแล้วกันครับ
ครับ ยินดีครับ ก็ชื่อโจนะครับจิรวิสิทธิ์รุจเจริญนะครับ โอ้โหทำตอนนี้หลักๆนะครับทำเรื่องอสังหาริมทรัพย์ครับเรื่องจัดการที่ดินครับก็เป็นนักวิเคราะห์ที่ดินแล้วก็นักวิเคราะห์ที่ดินสำหรับการลงทุนเป็นหลักเลยใช่ครับ
อืม
แล้วก็ทำพวกสินค้าเกษตรแปรรูปครับพวกข้าวอะไรเงี้ยครับใช่
อืม โอ้มีข้าวแปรรูปด้วย
ใช่ใช่ครับก็มีตอนนี้ทำสินค้าเกษตรพอมาทำสินค้าเกษตรมากๆก็มีหลายตัวเลยที่อยากทำแล้วก็มีหลายตัวที่ทำแล้วไม่
อื ม
success ก็มีหลายตัวเหมือนกัน
อืม
อะไรประมาณนั้นใช่
แล้วถ้าเผื่อย้อนกลับไปเลยตั้งแต่เด็กเลยเนี่ยพ่อแม่คุณโจทำอะไรครับ
ครับ พ่อผมจบเกษตรศาสตร์ครับมข เรียนเรื่องเกษตรโดยตรงเลยแล้วก็ผมก็ไม่ได้อินแต่ว่าพ่อก็พยายามให้อินอ่ะก็คือแบบพ่อก็พยายามทำสวนทำนู่นทำนี่ในบ้านอะไรเงี้ยตอนแรกก็
อืม <laughs>
ทำนิดเดียวทำแค่แบบสวนพอแบบใช้ในครัวเรือนได้หลังๆเริ่มขยายหลังๆเริ่มทำสวนจริงจังเริ่มอะไรเงี้ยคือพ่อเนี่ย
คุณพ่ออินมากกับการทำสวน
อินมากอินมาก จบเกษตรก่อนเลยคือย้อนกลับไปอีกนิดนึงพี่ชายพ่อทำประมง ทำพวกแบบว่าเรือประมงอาหารทะเลส่งตามร้านอาหารโรงแรมอยู่ที่บางแสน
โอ้ พูดได้ไหมครับว่าครอบครัวคุณโจเนี่ยคือภาคอีสานเลย
เออ
พ่อเป็นขอนแก่นถูกไหมครับ
ก็ไม่พูดอย่างนั้นก็ไม่ได้เพราะว่าจริงๆฝั่งพ่อเนี่ยอยู่ชลบุรีก็คือพี่ชายพ่ออยู่ชลบุรีทำธุรกิจอยู่ฝั่งนั้น
อ๋อ
ส่วนพ่อเนี่ยมาเรียนที่ขอนแก่นมาเรียนมข
อ๋อ มขอ๋อ
ส่วนแม่เนี่ยเป็นคนโคราช
โอ้
ใช่ใช่พ่อกับแม่เจอใช่พ่อกับแม่เจอกันเพราะว่าพ่อเป็น
มิกซ์
ทำงานแล้วเจอกัน
อ่า
ใช่ครับใช่มิก
อ่าแล้วแม่ล่ะครับ
แม่เหรอครับตอนนี้แม่ก็เล่นการเมืองท้องถิ่นนะฮะตอนนี้ใช่ครับ
อ๋อแต่ก่อนตอนเราเด็กๆล่ะครับแม่ทำอะไรครับ
ตอนเด็กๆแม่ไม่ทำอะไรเลยฮะแม่เป็นแม่บ้าน
อืม
ตอนเด็กๆแม่เนี่ยเป็นลูกเกษตรกรแล้วแม่ก็ไม่ได้เรียน
อืม
คือไม่ได้เรียนสูงเรียนประมาณป
อืม
.4 ป8อะไรผมจำไม่ได้ผมจำไม่ได้สมัยก่อนเขาเรียกอะไรอ่ะ
<laughs> อืม
แม่จะให้น้องน้องเรียน
อืม
จะต่างกับพ่อพ่อเนี่ยคือได้เรียนจบปริญญาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพ่อกับแม่เนี่ยมาเจอกันใน part ของเจ้านายกับ ลูกน้อง อ๋อประมาณนั้น
อ๋อ
มาเจอกันก็เลยมาชอบกันชอบกันก็นั่นแหละครับแต่งงานกัน
แล้วคุณโจจริงๆโตที่ไหน
โอ้โห
หรือว่าหลากหลายที่
ก็
เอาอนุบาลก่อน
อนุบาล
อนุบาลนี่เรียนที่ไหน
เรียนที่สระบุรีฮะ
อ่า
สระบุรีเป็นโรงเรียนคริสต์คือ ที่ต้องเล่าอย่างนี้เพราะว่า ฝั่งพ่อเนี่ยก็อยากเอาหลานไปเลี้ยง
อ่า
ฝั่งแม่ก็อยากเอาผมไปเลี้ยง
โอ้ยของเรานี่คือแบบว่าเป็น popular ตั้งแต่เด็กเลย
เกี่ยงกันฮะ
โอ้ นึกว่าแย่งกันเลี้ยงเกี่ยงกันเลี้ยง
<laughs> เกี่ยงกัน เกี่ยงกันเลี้ยงเกี่ยงกันเลี้ยงผมพยายามโอ้แย่งกันขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยอะไรเงี้ย
เออ
คราวนี้ก็ไปเรียนอยู่สระบุรีก่อน คือ ตอนนั้นน่ะ ย่าเนี่ยเห่อหลานชายเห่อมาก
เป็นคนโตไหมครับเป็นหลานคนแรกไหมในตระกูลหรือว่าอะไรทำไมเขาถึงเห่อ
ไม่ไม่หลานคนแรกแต่ว่าตอนนั้นอาจจะน่ารัก
อืม
<laughs> ตอนนั้นอ้วนอะตัวแบบกลมๆเอออ้วนๆป้องๆอะไรเงี้ยแล้ว
อ่า เป็นเหมือนมิชลินเลย อ่า
แม่แล้วหลานแบบคนอื่นโตแล้วผมกำลังแบบ
อืม
มันน่ารักตอนนั้นเขาบอกว่างั้นนะผมก็ไม่กล้าย้อนไปดูรูปตัวเองเหมือนกัน
อืม <laughs>
เขาก็เลยว่าเอออยากเลี้ยงหลานอะไรก็แย่งกันไปแย่งกันมาสุดท้ายก็ พ่อเลยตัดปัญหา ส่งผมเรียนโรงเรียนประจำ
เอา
ซึ่งไม่ได้ผิดอะไรเลย
ถ้างั้น
<laughs> ไม่ได้ผิดอะไรเลยคือถ้าปล่อยให้อาม่าเลี้ยงแล้วพ่อไปทำงานนะอาม่าจะ ย่าจะตามใจ คือแบบอยาก
อืมเขากลัวว่าจะเสียคนตามใจมาก
เออแบบ คือเลี้ยงแบบ สมมติผมติดนิสัยเสียงหนึ่งคือตอนเด็กแบบ ไม่ชอบกินข้าวแต่ชอบกินโดนัท แล้วก็แบบว่า
อ๋อ
จะบ้วนข้าวทิ้ง
อุ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
แล้วก็ถ้าไม่ยัดเข้าไปแต่ก็แบบไม่เคี้ยวเคี้ยวแล้วก็คายทิ้งแล้วก็แบบว่า
อ่า
บอกอาม่าว่าเอออยากกินโดนัทอะไรอาม่าก็จะแบบเฮ้ยเอามาให้กินมาให้กิน
อ๋อ
แล้วพออยู่ด้วยแล้วไม่มีพ่อแม่อยู่รู้สึกชอบอยู่กับย่า
เพราะเขาตามใจ
ตามใจคราวนี้พอพ่อกับแม่มารู้ก็รู้สึกแบบไม่
อืม
work ละแม่ก็จะมาเลี้ยงเองเพราะว่าอย่างน้อยฉันได้แบบสอนเองอะไรเงี้ย
อืม อืม
ก็สุดท้ายหาทางออกคือเอาไปส่งเรียนประจำ
เอ้า <laughs> ผมยังงงอยู่นะ
งงเหมือนกันคือ
แย่งกันคนนี้แย่ง
ใช่คนนี้แย่ง
แม่ก็แย่งพ่อก็แย่งยายก็แย่ง
หลักๆเลยนะจะเป็นย่ากับแม่
อ่าย่ากับแม่แย่งกันแต่สรุป
อันเนี้ยคือแม่แม่คือลูกฉันฉันต้องเป็นคนเลี้ยง
<laughs> อืม อืม
ย่าบอกว่านี่คือหลาน
อ่า
ฉันอยากจะเลี้ยง
ขอเลี้ยง อืม
พ่อก็ไปทำงาน สองคนนี้ก็มีปัญหากัน
อ่า
ตัดปัญหา
โรงเรียนประจำ
เอาผมไปเรียนประจำคือไม่ make sense เลยไม่ได้ผิดอะไรเลยอะไรเงี้ยเออแต่ก็โอเคก็โรงเรียนประจำก็สอนอะไรหลายอย่างเหมือนกัน
<laughs> อะ ไรวะเนี่ย เออ แล้วถือว่าถ้าเผื่อฐานะทางบ้านสมมุติว่ารวยมากปานกลางแล้วก็จนเนี่ยของเราอยู่ประมาณไหน
พ่อปานกลาง
พ่อปานกลาง
แม่นี่ค่อนค่อนจนเลย
อ๋อ
ใช่แต่พ่อต่างกันเพราะว่าแม่เนี่ยเรียนไม่สูงแล้วก็แม่ก็ไปเรียนเสริมสวย ไปเรียนเสริมสวยสมัยนั้นก็เรียนเสริมสวยไปทำผมไปอะไรเงี้ย
อืม
เออแล้วก็มา
มีพี่น้องกี่คนครับ
สองคนครับ
อ่าเราเป็นคนโตหรือคนเล็ก
คนโตครับใช่
อืม
พ่อเนี่ยเป็น nerd nerd แบบเนิร์ดจริงๆอ่ะใส่แว่นหนาๆอ่านหนังสือถือหนังสือใช่ใช่จะตั้งชื่อลูกเนี่ย
โอ้โห
ประมาณสักปีนึงผมยังไม่มีชื่อจริงๆจังๆเพราะพ่อคิดอยู่ว่าลักษณะผมจะควรจะต้องชื่ออะไร
เขาคิดมากเป็นคนคิดเยอะ
สุดท้ายก็เลยได้ชื่อโจโฉ
โอ
ชื่อจริงๆชื่อโจโฉเพราะว่าพ่อชอบดูสามก๊กน้องชื่อจิวยี่
้
แต่ผมไม่ชอบให้ใครเรียกเพราะมันตลก
อุ้ยผมว่าเท่ออก
ผมก็เลยว่าเรียกโจเฉยๆดีกว่า เพราะว่าตอน
โอ้จริงๆชื่อเต็มๆโจโฉ
โจ โหแล้วแบบตอนอนุบาลนะเวลาพ่อผู้ปกครองมารับเขาจะต้องประกาศออกมาผมโคตรอายเลย ผมไม่ชอบ
โอ้เป็นที่แรกเลยนะเนี่ย
ผมอะจะเป็นคนที่แบบว่ารู้ว่าพ่อแม่มารับผมจะไปรอแล้วไม่ต้องประกาศกูนะ ไม่ต้องมาพูดถึงอะไรเงี้ย
<laughs> เขาทำประกาศค่ะน้องโจโฉพ่อแม่มารับแล้วค่ะอย่างเงี้ยเหรอ
โอ้เชี่ยแล้วเพื่อนก็ชอบล้อว่าแบบแม่งนักรบจะกลับบ้านว่ะอะไรเงี้ยแบบ
<laughs>
แล้วก็เลยแบบว่าพอไปโรงเรียนย้ายโรงเรียนใหม่อะไม่เคยบอกใครละก็เปลี่ยนชื่อคือโจโจโจตลอดโจอย่างเดียวอะไรเงี้ยน้อง้จะเรียกตัวเองว่าจิวเหมือนกันแต่ไม่ได้แบบชื่อแบบ
โจอย่างเดียวโอ
ชื่อเต็มอะไรเงี้ย
เอาแต่ถ้าพ่อชอบสามก๊กอะแต่ทำไมถึงให้พี่กับน้องอยู่คนละก๊กอะ
นิสัยพ่อบอกว่าดูจากวันเกิดดูจากนู่นนี่นั่นแล้ว
อ๋อเขาดูหลายอย่าง
พ่อ nerd nerd จัดผมงงเหมือนกัน
เออเขาคิดเยอะ
คิดเยอะ ดูจากลักษณะโน่นนี่นั่นผมไม่เคยอ่านสามก๊กเลยแล้วไม่ดูด้วยเพราะมันไม่สนุก
อืม อ่า
พ่อพยายามแบบนี่นะสมัยก่อนเป็นวิดีโอ
อ่าใช่ใช่
ไอเป็นแบบตลับเหลี่ยมๆอะ
อืม
พ่อไปทำงานพ่อต้องอัดไว้เพราะสมัยก่อนมันฉายผ่าน โทรทัศน์
ช่องสามช่องอะไรว่าไป
พ่อก็จะแบบอัดอัดอัดไว้สั่งแม่บ้านว่าต้องอัดไว้นะ
อืม
แล้วมาดูแล้วพ่อก็จะแบบมาดูเสาร์อาทิตย์แล้วก็บังคับ ไม่ใช่บังคับพูดผิดเดี๋ยวพ่องอน ชวนมาดูด้วย
<laughs> อ่า
โดยที่ให้ค่าขนมในการดูผมก็เต็มใจดูมีแรงจูงใจแต่ก็ไม่เข้าหัวเลย
โอ้โห มีแรงจูงใจเป็นผมผมก็ดู อ่า
รู้แค่จำได้แค่ม้าเซ็กเทาอะไรแค่นั้นมันเท่ดี
อ่าแต่รู้ว่ามันมีสามก๊กเนี่ยแหละ
รู้ว่ามีสามก๊กแต่ไม่รู้ว่าตีกันทำไมด้วยเออทะเลาะกันทำไมวะอะไรเงี้ยแต่
อ่า
เออไม่รู้อะไรเลยอ่ะคราวนี้ ผมก็เลยแบบโตขึ้นมาเนาะอยากรู้ว่าไอ้ความหมายไอ้ตัวละครโจโฉนั้นเป็นคนยังไงเอ้ามันคนก็ไม่ดีนี่หว่าตั้งทำไมวะ
อืม
<laughs> มันก็ไม่ได้ดีนี่หว่าเออแบบ
<laughs> แต่โจโฉเก่งมากก็คือคุมคนเก่งโหดมาก
เออ อ่ะส่วนเก่งมีแต่ส่วนไม่ดีก็เยอะ
อ่า ใช่ใช่คนด่าเยอะ
ก็เลยแบบ เออพ่อน่ามีเหตุผลนะแต่ก็ไม่ได้หามอะไร
<laughs>
เพราะว่าจิวยี่ก็แย่พอกันก็เลยรู้สึกว่าไม่เป็นไรทำไมไม่ชื่อเล่าปี่หรือแบบ
เออขงเบ้งขงเบ้งก็ยังดีเออ
แม่ง ขงเบ้งหรือแบบนักปราชญ์อะไรเงี้ย
อ่า
หรือว่าดวงมันไม่ น่าจะไม่เข้า
<laughs>
แต่ว่าเนี่ยพวกเนี้ยโอเคแต่ไม่ตั้ง
อืม
ตั้งโจโฉก็เออนั่นแหละ
ตั้งโจโฉ แล้วพอคราวนี้เรียนอยู่ที่สระบุรี อนุบาลนี้ตอนนั้นอยู่กับใครครับ
อยู่กับแม่บ้าน
ฮะตั้งแต่อนุบาลเลยเหรอ
ตั้งแต่อนุบาลคือแม่มีแม่บ้านมีคนขับรถ
โอ้โห
เออ อยู่กับแม่บ้านมากกว่าอยู่กับแม่เพราะว่าตอนเด็กๆกับแม่ป่วยเออน้องชายป่วยแม่ก็เลยต้องแบบเที่ยวเข้าเที่ยวออกน้องไม่ค่อยแข็งแรงอะไรเงี้ย
อืม อืม
ก็เลยผมก็เลยต้องพ่อต้องไปทำงานไม่มีคนอยู่แล้วก็เหลือแค่แม่บ้านกับคนขับรถสองคนละแค่นี้
อืม อืม
คือตอนที่พ่อจบ เกษตรอ่ะ ก่อนที่พ่อจะกลับมาช่วยธุรกิจของพี่ชายอะไรเงี้ย เขาไปทำซีพี คืออยากจะเรียนรู้ระบบต่างๆแล้วสมัยนั้นคนเรียนน้อย
อ๋อ พอจำได้ไหมครับเป็น CPO หรือ CPF แต่ตอนนั้นยัง ไม่มี CPO อ๋อเป็น CPF
CPF CPF CPF CF ก็คือเรื่องกับสัตว์ปีกพ่อไปดูเรื่องวิจัยสัตว์ปีกเป็นไก่เลยเป็นฟาร์มแล้วเขาก็ย้ายเรื่อยๆ
อ๋อเป็นไก่เลย อืม อืม
จำได้ว่าตอนนั้นน่ะคนจบน้อยพ่อก็เลยดูเก่งพ่อเลยชอบมาขิง
อืม อา
แต่ตอนนี้คนมัน่จบเยอะมันเทียบกันไม่ได้ไง
แต่ก่อนนะคือคนจบปตรีนี่คือเท่มากแล้ว
มัน น้อย มันเท่มากไงก็มีงานอยู่แล้วแล้วตอนนั้นประเทศกำลังโตใช่ไหม
อืม อืม
แล้วคนเรียนเกษตรก็ประมาณ20กว่าคนเองมั้งในชื่อพ่ออะไรเงี้ยพ่อก็บอก พอไปสมัครงานมันก็ได้อยู่แล้วดิถูกไหม
เออจริง
เออถูกไหมซึ่งมันก็ง่าย แต่ด้วยความที่ว่าก็ต้องยอมรับจริงว่าเออพ่อก็ขวนขวายพยายามอ่ะก็ต่อยอดตัวเองไปเรื่อยจนได้เป็นอยู่ในฝ่ายของบอร์ดบริหารจัดการอะไรสักอย่างหนึ่งไม่รู้ว่าพ่อจะต้องย้ายประเทศไปเรื่อยๆเพื่อตอนนั้นน่ะ
อืม โอ้โห
CP กำลังจะโต
แปลว่าตำแหน่งใหญ่มาก
กำลังโตพอทีกำลังโต CP ต้องการขยายไปประเทศต่างๆก็ต้องเอา
อืม
คนอย่างพ่อผมหรือว่าผู้บริหารเนี่ยเข้าไปในประเทศนั้นเพื่อ สร้าง อะไรแบบเขาเรียกอะไรฟาร์มหรือนู่นนี่นั่นอะไรต่าง
ก็คือ mission ของเขาก็คือเขาต้องการเป็นครัวของโลก
ๆใช่ใช่ใช่
เขาเนี้ยโอ้เป็นพ่อเรานี่
กลายเป็นว่า
คุณเก่งมากเก่งมากเลย
กลายเป็นว่าพ่อยังไม่มีเวลาเลยคราวนี้ตอนแรกเนี่ยไม่มีเวลาอยู่แล้วเพราะว่า
แปลว่าเราไม่สนิทกับพ่อไหมครับ
สนิทเพราะว่าเสาร์อาทิตย์พ่อจะให้เวลากับเรามาก
อืม
ดูหนังด้วยกันเล่นเกมกันสมัยก่อนเพย์ทูเงี้ย
อ่า
พ่อไม่ได้ห่วงว่าจะไปเลยหนีไปเล่นเกมกับเพื่อนนะพ่อมานั่งเล่นเกมด้วยแล้วก็เลี้ยงเพื่อนผมด้วย
อืม
แล้วก็เลยรู้สึกว่า ไม่จำเป็นต้องหนีไปเล่นเกมที่ร้านเกมเพราะว่าพ่อซื้อพ่อบอกว่าถ้าชอบแบบนี้เดี๋ยวซื้อมาให้เล่นที่บ้านแล้วก็ให้เพื่อนมาเล่นที่นี่
อืม
จะได้มองเห็นว่าเล่นอะไรอะไรประมาณนี้
แล้วพอปหนึ่งถึงปหกเราก็ยังเรียนอยู่ที่สระบุรีไหมครับชื่อโรงเรียนอะไรครับ
เรียน กุญแจคริสเตียนวิทยา
อืม
เรียน เรียนไปตอนนั้นก็ ผม ถ้าพูดเรื่องเขาเรียกพูดไงเดี๋ยวพูดเรื่องการศึกษานิดหนึ่ง
อืม
พอเรียนตอนนั้นนะพ่อเป็นคนไม่ห่วงเรื่อง การเรียนเลยนะคือลูกเนี่ยจะต้องเรียนดีหมายถึงว่าในพื้นที่นั้นถ้าพ่อสมมติพ่อตอนนั้นพ่อไปอยู่ประจำที่สระบุรี
อืม
พ่อก็เลยให้ไปเรียนที่สระบุรีที่ดีที่สุดก็จะเป็นโรงเรียนเอกชน
อืม
คุณครูจำได้ว่าคุณครูคนหนึ่งอะเปลี่ยนความคิดผมไปตลอดเลย คือ มันเป็นวิชาพละ แล้วก็เขาให้กระโดดแบบไอ้กระโดดข้ามไอ้ที่มันเป็นชั้นๆนะฮะ ผมเรียกไม่ถูกอะไอ้ที่มันต้องกระโดดสูงขึ้นไปเรื่อยๆอะ แล้วเขาเห็นว่าผมตัวยาวอะ
อืม อืม
เขาคิดว่าผมน่าจะกระโดดได้มากกว่านี้ผมเลยบอกว่าผมโดดไม่ได้หรอกแต่อาจารย์พูดกับผมคำนึงว่า
อืม
อย่าให้ใครมาบอกว่ามึงทำอะไรไม่ได้คุณทำอะไรไม่ได้
อืม
แม้แต่ตัวคุณเองก็ตาม
อ
ผมเลืยเฮ้ยแม่ง
ม
ตอนนั้นเด็กมากนะประถมเลยแล้วผมรู้สึกว่า ไม่ได้อินอะแต่ว่ารู้สึกว่าหรอวะลองทำดูพอทำไปเรื่อยๆรู้สึกว่ามันชนะ challenge ตัวเองไปเรื่อยๆ
โอ้มันทำได้ตามที่เขาว่า
มันทำได้ตามที่เขาว่า
อืม
คราวนี้ <coughs> พออยู่กับอาจารย์ที่ เป็นคนต่างชาติคนนี้ที่พูดเป็นคนต่างชาตินะ
อืม
แล้วเขารู้สึกว่าเขาไม่มีกรอบไม่มี เขาเรียกอะไรไม่มีข้อจำกัดไม่ให้เราทำผิดได้ ให้เรา อยากทำอะไรทำไม่มีข้อจำกัดว่าเราทำอะไรหรือไม่ได้มันเลยกลายเป็นว่านิสัยส่วนหนึ่งอะติดมาจากเขาด้วยเพราะว่าผมไม่ได้มีเวลาพ่อแม่ไม่มีเวลาเลี้ยง
อืม
อยู่กับครูเป็นหลักอยู่กับเนอร์เซอรี่อยู่กับโรงเรียนประจำฉะนั้นอะคนที่ปลูกฝังผมอะ พ่อด้วยส่วนหนึ่ง ครูคนนี้ด้วยส่วนหนึ่ง
อ
แล้วเป็นครูต่างชาติแล้วจะชอบสอนอะไรที่แบบ
ืม
ไม่มีกรอบชอบให้ถาม ต่างกันเยอะพอสมควรแล้วก็พอโตขึ้นมาได้มาเรียนโรงเรียนรัฐเนี่ยมันก็ต่างกันไม่ใช่โรงเรียนรัฐไม่ดีนะแต่หมายถึงว่าระบบการสอนของ
อืม
mindset เนี่ยมันต่างกันมากมันก็เลยทำให้เด็กคนหนึ่งถ้า เป็นผมมีลูกนะ
อืม
ในช่วงประมาณก่อน5 ขวบ5 ปีหรือ10 ปีเนี่ยผมค่อนข้างว่าให้ความสำคัญมากเลยนะ ควรจะต้องให้ mindset ให้อะไรกับเขาเพื่อปลูกฝังเพราะว่าปมบางอย่างอ่ะ
มันแก้ไม่ได้อืม
มันแก้ยากเออมันแก้ยากมาก
ผมก็มีลูกสองคน4 ขวบกับ6 ขวบก็
ผมเลยเข้าใจว่าแบบ
เราก็อยากส่งให้เรียนดีที่สุดอ่ะ
ใช่ในช่วงนั้นนะเพราะว่าถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเฮ้ยเรียนธรรมดาไปก่อนก็ได้แล้วเดี๋ยวโตมาค่อยเรียนดีผมมองว่า
เพราะใช่ แต่ mindset มัน
มันไม่ได้แล้วอะไรเงี้ย <coughs> ประมาณนั้น
ตอนที่ผมอยู่ออสเตรเลียครับ คุณโจคือ ถามฝรั่งว่าจะเรียนที่ไหนเนี่ยเขาไม่คิดนะเหมือนกับเขาไม่คิดนะว่าจะต้องไปเรียนโรงเรียนนี้อะเรียนมาลีเรียน
อืม อืมอืม อืมอืม
อัสสัมเรียนอินเตอร์เรียนอะไรอย่างเงี้ยคือเขาไม่ได้คิดเขาคิดแต่ว่าใกล้บ้านเพราะว่าทุก
มาตรฐานมันดี
ทุกโรงเรียนแม่งเหมือนกันหมดอะแค่ว่าใกล้ไกลแต่ของเราเนี่ยมันกลายเป็นว่าไปกระจุกตัวอยู่ต่างต้องยอมรับว่ามันต่างกันจริงๆเพราะว่าถ้าเผื่อเป็นโรงเรียนรัฐแต่ก็ผมเรียนทสองวัดสมอลายเนี่ย
นี่แหละ ต่าง ใช่ต่างคนละเรื่องเลย
ตอนเด็กๆเนี่ยคือถามยากมากคือถ้าถามครูแม่งโกรธด้วย
อืม
แล้วก็มันด้วยว่านักเรียนเยอะด้วยครับมันก็ค่อนข้างยากด้วยแต่คุณโจถือว่าแล้วเรียนเก่งไหม
จริงดูแลไม่ทั่วถึงด้วย ไม่เก่งฮะบอกเลยเป็นหัวดื้อที่สุดแล้วแล้วก็ พอพ่อแม่เลิกกันอ่ะก็เลยมาเรียนเรียนรัฐก็เลยต่างเลยยิ่งโหตอนนั้นยิ่งแบบ
เรียนโรงเรียนที่เป็นคริสเตียนเนี่ยอยู่นานแค่ไหนครับ
โอ้โห
ป.6 ไหม
เกือบเลยฮะประมาณนั้นแหละประมาณนั้นแหละป
ป.5 ป.6
ใช่ใช่ประมาณป5ป6เลยคือตั้งแต่เด็ก
อืม
จน
แล้วเก่งภาษาอังกฤษไหมช่วงตอนนั้น
ไม่เลย
ไม่
งงไหม ผมก็งง
<laughs>
พ่ออยากให้เรียนเพราะว่าจะได้เก่งภาษาอังกฤษเรียนอินเตอร์จ่ายตังค์อย่างดี
อืม อืม อืม
ไม่เอาเลย ไม่คือแบบไม่จำพูดได้แค่ว่าอาจารย์อยากให้พูดสื่อสารกินข้าวอะไรเงี้ยได้แต่จะให้มาพูด present หน้าห้องติดลบไปเลยจะทำอะไรก็ทำแต่ไม่เอาอะไรเงี้ย
อืม
พ่อก็เลยอ่ะอย่างน้อยได้ภาษาจีนเปลี่ยนโรงเรียนเป็นภาษาจีน พูดได้แค่เหล่าซือ
<laughs>
กับ จือฟ้านอะไรพวกนั้นนะแค่นั้นนะไม่ได้เหมือนกันไม่รู้เป็นไรแม่งหัวไม่ชอบเท่าไหร่แต่
ภาษาอืม
กลายว่าพอโตมาต้องมาใช้แบบโหแม่งทำไมไม่ตั้งใจเรียนวะ
<laughs>
อะไรประมาณนั้นก็ สนุกดีฮะแต่ว่า ช่วง ที่ผมเด็กอะผมรู้สึกว่ามันได้อะไรหลายอย่างหนึ่งครูค่อนข้างดี mindset ดีอย่างที่สองคือ
อืม
โรงเรียนประจำมันสอนให้ ผมแม่งต้อง
ดูแลตัวเองไหม
ถูกนั่นแหละที่จะพูดผมไม่รู้จะพูดคำไหนคือมันต้องดูแลตัวเองอะคือมันมีแต่เด็กแบบ สุดเหมือนกันอะ
อืม
มันเรียนโรงเรียนประจำคือเรียนประจำเนี่ยสมัยนั้นคือคนที่แบบที่บ้านแม่งไม่ไหวแล้วอะ
ใช่แม่ผมมาเคยอยากให้ไปโรงเรียนประจำเพราะว่าเขาบอกว่ามึงดื้อทนไม่ไหวแล้วเดี๋ยวให้มึงไปเดี๋ยวจะได้หัดรีดผ้าเองกวาดบ้านเองถูบ้านเองอันนี้มันจริงไหม
อืม เหมือน
จริงไหมครับ
ก็ จริงส่วนหนึ่งแต่ว่า อาม่ามาจ่ายค่ารีดผ้าอะไรทุกอย่างให้หมด
<laughs>
<laughs> ไม่ทำอะไรเลยคือ ทำอย่างหนึ่งคือตื่นตามเวลาเขาวิ่งบ้างแล้วเขาต้องให้ลงชมรมกีฬาอะไรก็ลงตามที่เขาบอกอะไรไปก็
อืม อืม
เลยกลาย
ตอนนั้นเล่นเล่นเกมไหมเล่นเกม
เล่นมีเวลาให้เล่นมาเล่นหงุดหงิดประมาณหนึ่ง
อ่าแล้วถ้าสมมุติว่ากีฬาล่ะครับตอนนั้นเริ่มเล่นไหม
เพราะว่าก็มีเวลาให้เล่น ที่ไม่เริ่มเลยเพราะว่า รู้สึกว่ามันเหนื่อยอะแล้วรู้สึกแบบมันร้อนแล้วก็ ผมไม่เข้าใจผมไม่ชอบเล่นฟุตบอลด้วย
อืม
แล้วก็ ผู้ชายสมัยนั้นมีสองอย่างถ้ามึงไม่เล่นฟุตบอลมึงเป็นตุ๊ดนะ
เออผมก็ไม่เข้าใจจริง
ไม่รู้เป็นอะไร คือในมันมีตั้งหลายเรื่องตั้งหลายอย่าง
ผมก็ไม่เล่น
เออไม่ดูบอลตุ๊ดปะเนี่ยเอ้า ผมเลยไปเล่นโดดยางแม่ง
<laughs>
จับแบบอีอกอีเอวผมรู้หมด
คือมึงอยากให้กูตุ๊ดนะ
กูเล่นเลย
เล่นมารุนกักไหม
เล่นแบบเขี่ยไพ่อะไรเงี้ยเออไม่เหนื่อยไม่ร้อนด้วยแม่งพวกนี้แม่งเตะบอลแล้วเหงื่อมันเหม็นนะแล้วเวลาเข้าห้องเรียนนะแม่งเหม็นชิบหายผมต้องย้ายโต๊ะไปนั่งที่อื่นเพราะว่ามันเหม็นตัวมันนะ
อ่า ไอเรื่องนี้ผมอยากพูดมากเลยผมเรียนราชสีมาครับ
อืม
คือแต่ก่อนขนหน้าแข้งผมไม่ขึ้นเนี่ยคุณโจ
อืม
แล้วผมแม่งแบบว่าเพื่อนแม่งก็ว่ามึงโกนเหรอตุ๊ดว่ะแล้วแม่เราชอบให้ทาครีมจะได้ผิวขาวอะไรเงี้ยพอมันได้กลิ่น
เหมือนกัน
เชี่ยมึงตุ๊ดนี่มาตุ๊ดอะไรวะ
เอาไม่เข้าใจเหมือนกัน
กูแค่ทาครีม
ผมไม่มีขนจักแร้เอ้ยไม่พูดได้ไหม
ได้พูดได้หมดเลย
คือ ผู้ชายมันต้องมีขนจักแร้เยอะใช่ปะผมไม่มีบางมากแม่มึงไป
เออ เออเนี่ยเหมือนกันอะ แต่คือผู้ชายดูแลตัวเองสมัยนั้นอะสมัย
เออสมัยนั้นมันจะโดนบูลลี่แบบนี้แหละแต่สมัยนี้มันก็ปกติละสมัยนั้นคือแบบไม่ได้เลยแบบทาครีมคือมึงต้องให้ผิวกูแตกในหน้าหนาวเงี้ยเหรอหรือยังไงวะไม่เข้าใจแล้วคือการที่แม่งมีกีฬาเดียวคือต้องเตะบอลนั้นคือแมนเงี้ยเหรอ
เราอะ <laughs> ใช่ปกติ ไม่ได้ <laughs>
แล้วเวลาเพื่อนบอกว่าเชียร์บอลกูไม่เชียร์เพราะกูไม่รู้
กูเออเหมือนกันเหมือนกันอันนี้ผมก็ไม่ได้เตะเหมือนกัน
รู้อยู่คนเดียวแบ็คแฮม ก็ไม่รู้จักใครละโรนัลโดก็พอรู้จักแค่นั้นไม่รู้ด้วยซ้ำอยู่ทีมอะไรเนี่ยแต่ก็นั่นแหละครับชีวิตวัยเรียนก็ได้สาระไหมเนี่ย
ได้คือ แล้วเรามีคิดเรื่องธุรกิจเรื่องอะไรไหมตอนนั้นยังมีไหมหรือว่ายังไม่มี
ตอนนั้นยังไม่ค่อยคิดเริ่มมาคิดตอน
อ่า อ่ะคราวนี้พอมจบป .6 พ่อกับแม่เลิกกัน
ครับ พ่อกับแม่เลิกกันตอน
ตอน
ม
มหนึ่ง
ม น่าจะประมาณมสี่มสี่มสี่
อ่ะคราวนี้มหนึ่งถึงมสามเรียนที่ไหนครับคุณโจ
เรียนที่วานิชที่บัวใหญ่
อ๋อ
ที่โรงเรียนประจำเหมือนกันภาษาจีนที่ผมบอกเมื่อกี้
อ๋อ ก็คือเราเนี่ยเป็นเด็กโรงเรียนประจำตั้งแต่เด็กยันโตเลย
โอ้โห เป็นโรงเรียนแม่เอากลับมาเรียนที่โคราชแม่ก็พยายามหาว่าเอ๊ะโรงเรียนไหนที่แบบมีภาษาจีน
อืม โอ้โหแต่พ่อแม่แบบ
ก็
หัวกันไกลมากเลยอะ
หัวกันไกลแต่ลูกไม่เอาไง <laughs> ก็เหมือนเดิม
<laughs> ให้เรียนอังกฤษให้เรียนจีนคือแบบสมัยนี้ยังให้เรียนอย่างนี้อยู่เลยอะ
เออแล้วแบบเขาขอเน้นแบบว่าให้ลูกพูดแบบสองภาษาภาษาที่สองได้
อ่า
ผมแม่งก็อวดเลยพูดแม่ง <laughs> พูดได้ไม่กี่คำ
แต่ก็อย่างน้อยก็ได้อังกฤษมากกว่า
โอ้เกรดห่วยที่สุดเลยภาษา ไม่ได้ทั้งสองอัน <laughs> คือไม่ได้จริงๆแล้วค่อยมาได้ตอนมหาลัยตอนแบบ
อืม
เริ่มทำธุรกิจเริ่มผมเริ่มทำธุรกิจจริงๆจังๆนะ ตอนมปลายแล้วก็มหาลัยนั่นแหละเริ่มทำแล้วแล้วก็เริ่มรู้สึกว่า
อืม
มันต้องมี skill อื่นแล้วว่ะเพราะแม่งเกรดห่วยยิ่งมหาลัยยิ่งเกรดห่วยเลยห่วยแบบไม่น่าสมัครงานได้อ่ะอืม
แล้วช่วงมหนึ่งถึงมสามเนี่ยเราเป็นยังไงคือมันช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อช่วงนี้เราแบบมีอะไรที่มันเป็นอบายมุขไหมแบบอย่างเช่นติดยาติดเกมติดสาวติดอะไรมีไหม
โอ้โห โอ้ไม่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  ไม่เลยทุกวันนี้นะ โตมาขนาดนี้ยังไม่เคยยุ่งกับไอ้พวกอบายมุขพวกนี้เต็มที่บุหรี่เคยลองบุหรี่แล้วก็รู้สึกแบบไม่ไม่
อืม อืม ติดเหล้าติดอะไรไม่แล้วเราเป็นแนวไหนครับอย่างเช่นเด็กเรียนโอ
ไม่ไม่ เล่นดนตรี ดนตรีติด้จัดเลยติดแบบ
เด็กเล่นดนตรีเล่นอะไรครับ
เล่นดนตรี เล่นเบสเล่นกลองเล่นกีตาร์เหตุผลที่
โอ้โหครบเลย
ไม่เหตุผลที่เล่นหลายอย่างเพราะว่า
ส่วนใหญ่มันขาด
ใช่ เฮ้ยทำไมรู้อ่ะ
คนไหนก็เล่นผมก็เล่นเหมือนกัน
เออเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเขาไม่เรียกแล้วเวลาเรียกซ้อมเหมือนอะไรเงี้ยเออกูเล่นเต็น
อืม
อ่ะ
เล่นเป็นทุกอย่าง
กูเล่นเต็นอะไรเงี้ยแล้วก็
แต่ไม่ร้องเหรอคุณโยมไม่ร้อง
ไม่ร้องเพราะว่าทนเสียงตัวเองไม่ไหวเหมือนกัน
<laughs> ทำไมอ่ะ
แล้ว รู้สึกแบบแม่งไม่ยั่งยืนว่ะ <laughs> เสียงห่วยมันไล่ออกไงแต่ถ้าเกิดเล่นเล่นมันยังเปลี่ยนได้นะเออแล้วก็รู้สึกว่า
อ่า
skill เล่นได้หลายอย่างเนี่ย
อืม
ตอนมหาลัยแอบไปเล่นร้านเหล้า
โอ้จริงจัง
โอ้ยอยากเล่นอย่างนั้นเลยเพราะว่าจริงๆแล้วตอนเอ็นอ่ะ ขอยื่นโควต้าเอ็นเข้าคณะดนตรี แต่พ่อก็ใจดีนะเฮ้ยไม่ใช่ดิแม่ใจดีมากแม่บอกว่าเฮ้ยเรียนได้นะแต่ส่งตัวเองเรียน
อืม โอ้ <laughs> ก็คือเขาไม่สนับสนุนนั่นเลย <laughs> เดี๋ยวย้อนกลับมาอีกนิดหนึ่งคุณโจพอมหนึ่งถึงมสามเนี่ยก็คือเรียนไม่ได้ดีแต่ว่าเริ่มเล่นดนตรีแล้ว
ได้แม่ โอเค อืม ไม่ ใช่ครับ
มีแก๊งเพื่อนเล่นดนตรีแล้ว
มีแก๊งเพื่อนเล่นดนตรีเลยแล้วเราก็จับกลุ่มกันเล่นดน
แล้วพอมามสี่ถึงมหกล่ะครับ
ก็ยังเล่นดนตรีเหมือนเดิมแต่ว่า
ยังเรียนที่เดิมไหม
ย้ายละย้ายมาเรียนโรงเรียนคือเริ่มดื้ออีกเลเวลหนึ่งละ ดื้อเลเวลหนึ่งคือหมายถึงว่าเริ่มปีนกำแพง โดดเรียน
เริ่มโดดเรียน
โดดเรียนนี่คือแบบรับไม่ได้เลยที่บ้านแบบโหไม่ได้เลยโดดเรียน
ถือเป็นเรื่องใหญ่
เรื่องใหญ่แล้วแม่งไปคือประเด็นเนี้ยไปเห็นช็อตผมแบบกำลังโดด
<laughs> คือเขาเห็นช็อต
ไป
คาหนังคาเขาเลยเหรอ
คืออย่างนี้โรงเรียนเนี้ยจะดัดเส้นวานิชเนี่ยแหละที่บัวใหญ่นะ
ชื่อโรงเรียนอะไร อ่า
จังหวะโดดข้ามกำแพงอะอาจารย์แม่งรออยู่กำแพงฝั่งโน้นนะแล้วอยู่เงี้ย
อืม <laughs> อ๋ออัดคลิปด้วย
แล้วผมอะโดดมาก่อนแล้วอาจารย์บอก
อ่า
แล้วเพื่อนกำลังโดดตามมาผมจะบอกเพื่อนว่าอย่ามันโดดมาแล้ว
อ่า
นั่นแหละอาจารย์เลยไปฟ้อง เรื่องใหญ่มาก คือคำว่าโดดโรงเรียนของเราอะคือเราแค่จะโดดไปกินข้าวเพราะข้าวโรงเรียนไม่อร่อยเฮ้ย
อืม อืม อืม
อร่อยอยู่ครับแต่ว่าผมไม่ชอบ
<laughs> ได้หมดเลยของผมอะด่าหมดอะ
อร่อยอร่อย โรงเรียนเก่าเดี๋ยวเขาว่าเนี่ยอร่อยกับข้าวดีผมชอบ เกาเหลาที่โรงเรียน
ผมอยู่ราชสีมาผมกินนอกเรียนทุกวันอะ
เออไม่เข้าใจเหมือนกัน
ผมไม่เคยเข้าในโรงเรียนอะมันดูไม่คูลอะ
คือไม่เข้าใจเหมือนกัน
นอกเรียนมันเท่
เออแล้ว
แล้วแม่งได้เยอะไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร
มันรู้สึกถึงอิสรภาพ
อืม
ทั้งที่มึงเพิ่งเข้าเมื่อเช้าแล้วมันก็ออกตอนเย็นอยู่เลยแต่รู้สึกแบบชิแม่งโดดลงมาแล้วแบบอิสรภาพว่ะเพื่ออะไรวะไม่เข้าใจเหมือนกันกินข้าวเสร็จแล้วก็กะว่าเล่นเกมสักหน่อยสัก15
ใช่ ใช่ <laughs>
บาท มันจะได้ประมาณสักชั่วโมงหนึ่งสักหน่อยสักหน่อย
อ่า
เพราะว่าเผื่อครูเข้า late ก็จะเช็คเพื่อนเฮ้ยครูเข้ายังไงเฮ้ยยังไม่เข้าอ่ะต่อสักหน่อยเล่นเกมกัน นั่นแหละคือผู้ใหญ่อะเขาจะคิดว่าการโดดเรียนเนี่ยมันคือแบบอบายมุขเสพติดไปติดยาไปมั่วสุม
อืม ใช่ใช่ใช่แบบนั้นเลยยุคนั้น
ซึ่งจริงไม่อะแค่ไปกินข้าวเฉยๆ
อืม
เออแต่แบบผู้ใหญ่ก็แบบเฮ้ยไม่ได้แล้วงั้นต้องดัดสันดานเพิ่มอีกเลเวลหนึ่ง
อุ้ยแค่เขารู้แค่นี้เองเหรอ โอ้โห
ม.4 ไปเรียนโรงเรียนวัด ที่ขอนแก่น
อ
ย้ายไปืนู่น
ม ชื่อโรงเรียนอะไรครับ
เทศบาลวัดกลาง
อืม
อยู่กลางเมืองเลย อันนี้ก็เจอเพื่อนอีกเลเวลหนึ่งเหมือนกัน รู้ดิว่าจะเอาเราอยู่ไหมแม่งเราไปอยู่กับเขาเลย คือไปในทิศทางเดียวกันแต่ว่าเพื่อน
<laughs> แว้นไหมตอนนั้น
ไม่แว้นไม่ไม่ไม่
ไม่แว้นโอ้ถือว่ายังดีถือว่าดีมากเลยนะ
ไม่ ไม่ขี่มอไซค์ไม่แว้นไม่อะไร
เหล้าก็ไม่กิน
ไม่กินคือ
เบียร์ไม่เอาบุหรี่ก็แค่ลองโอ้โหคือแบบถือว่าดีมากถือว่าชีวิตดีมาก
ใช่ใช่ เหล้าอ่ะผมลองหลายรอบแล้ว
อืม
แล้วผมเมาเร็วมาก ผมก็เลยอยากรู้ว่าทำไมเป็นอย่างนี้แบบฝังใจตั้งแต่เด็กว่าทำไมกูคออ่อนจัง
<laughs> อ่า
โตมามันมีให้ตรวจกระพุ้งแก้มอ่ะ
อืม
เออแบบตรวจว่าแบบยีนเราแบบนู่นนี่นั่นอะไร
อืม
ยีนผมแม่งกากเรื่องแอลกอฮอล์
เออ
คือถ้าผมกินปุ๊บเนี่ย
หน้าแดงหมดเลยไหมแดงทั้งตัว
มันสามารถนอนได้อย่างรวดเร็วแบบภายในเวลาหนึ่งกระป๋องยาวอ่ะ
อ๋อ
คือผมรู้สึกแบบไม่กินก็ได้เออก็เลยแบบไปกินแบบเบียร์ที่มันอร่อยขึ้นแบบเบียร์อะไรพวกเนี้ยก็เลยรู้สึกมันไม่ใช่ทางแต่ไปแต่เมาดิบกับเพื่อนได้นะเพื่อนไปก็ไปได้อะไรเงี้ยชอบเล่นดนตรีมากกว่า
อืม โอ้ดีมากเลยนะฟังคุณโจคือผมอ่ะคือมีหาคนที่แบบคิดคล้ายๆกันอย่างเงี้ย
อืม
ไม่เจอเลยตั้งแต่คุยกันมานะครับคืออย่างตอนผมอยู่มต้นมปลายเนี่ยความรู้สึกตอนนั้นอ่ะใครดูดบุหรี่แม่งคือเท่
อืม จริงไม่เข้าใจเหมือนกัน
แล้วผมไม่เข้าใจมันเท่เรื่องอะไรวะ
เหม็นชิบหาย
เออมันเท่เรื่องอะไรจนปัจจุบันผมไม่เข้าใจว่ามันยังเท่อยู่ไหมแต่ก็ยังมีคนแบบว่ายังมีเด็กแบบ
เออ
ที่ต่ำกว่า18ก็คือแบบเดินดูดเดินมันไอ้ทัศนคติมันมาจากไหนวะคุณโจผมไม่เข้าใจเหมือนกันมันเท่ได้ยังไงวะ
ไม่เข้า เนี่ยต่อให้วันเนี้ยเรา
อืมอืม
อัดกันไปใช่ปะ
เดี๋ยวก็มีคนด่าเราแต่ก็ช่างแม่ง
แล้วก็มีเด็ก มาดูใช่ปะแล้วถือว่า
อืม
เดิน ตอนนี้ผมไม่สอนอะไรหรอกเพราะสุดท้ายอะบอกไปคุณก็ไม่เชื่อเหมือนผมอะเหมือนเราอะ
อืมอืม
บอกไปตอนเด็กตอนนั้นอะบอกว่าจะดูดนะทำไมวะกูลองดิจะได้รู้
แต่ถ้าลูกผมอ่ะถ้าเขาขอผมจะให้เขาดูดผมจุดให้เขาดูดเลย
จะได้รู้ใช่ไหม
ใช่ผมว่าให้เขารู้ไปเถอะเราไปแบบว่าเหมือนกับยิ่งห้ามมันเด็กสมัยเนี้ยคือแบบกูยิ่งอยากลองละ
ผมก็อยากลองตอนนั้นพอ
แต่ว่ามันก็ไม่เข้าใจว่า มันเท่ตรงไหนนะตอนนั้นแต่ความรู้สึกอะความรู้สึกลึกๆอะมันดูเหมือนเท่
มันเก่าปะวะแค่ปล่อยแค่เอาเสื้อออกนอกกางเกงก็เท่แล้วอะไม่เข้าใจเหมือนกัน
เออ แต่ความที่เหมือนกับว่าอะไรที่มันผิดกฎอะมันจะเท่ตอนผมอยู่ม
ไว้ผม
ตอนผมอยู่ม อยู่ราชสีมาเนี่ยเขาบอกว่าให้เอาถุงเท้าเนี่ยดึงขึ้นเราก็จะพับตอนที่อยู่ประถมเนี่ยเขาบอกให้พับเราก็จะดึงขึ้นให้ครูด่าแล้วมันก็จะรู้สึกว่า
อืม อืม ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
อืม แต่มันก็เท่
ก็นั่นก็เนี่ยทุกวันนี้ยังคิดตัวเองว่าทำอย่างนั้นทำไมวะเสลอชิบหายเลย
<laughs>
แต่ก็เอ้ยไม่พี่เข้าใจน้อง ทำไปเลย
เออจริงมึงทำไปเถอะใครอยากดูแล้วมึงทำมึงก็ทำ
เออ ทำไปเถอะ
<laughs> แล้วพอคราวนี้แก๊งเนี่ยที่เราไปเรียนอยู่ขอนแก่นโรงเรียนวัดเนี่ยอันนี้ถือว่าฮิลไหมถือว่า
อืม
เป็นแนวไหน
เฮล เฮลสุดของผมเหรอ ยกพวกตีกัน
โอ้อันนี้มีชกต่อยแล้ว
มีชกต่อยละอันนี้คือ
โอ้จะใครจะกล้าชกกับคุณโจวะเนี่ย
ไม่แน่นอนเพราะผมวิ่งก่อนอยู่แล้ว
<laughs>
ขาผมยาว ผม <laughs> ไม่ค่อยอยากให้แบบว่าคือผมมันเป็นคนไม่ค่อยชอบเรื่องชกต่อยแต่คือพอมันไปอยู่กับเพื่อนแบบเฮี้ยวเฮี้ยวมันชอบแบบเฮ้ยแม่งต้องนู้นต้อง
อืม อ่า
กลายเป็นคนใจร้อนแต่เมื่อไหร่วะเข้าใจปะ
อืม
คือแต่ก่อนไม่ได้เป็นคนใจร้อนพอไปอยู่กับพวกนี้ก็ใจร้อนแล้วรู้สึกแบบ
มีได้บวกกับเขาบ้างไหมมีช็อตไหมอ๋อมีด้วย
มี แม่ก็โอ้โหหนักกว่าเดิมเลยคราวนี้ปวดหัวเลย
อันนี้คือช่วงม.4 ม.5 ม.
มสี่มห้า
แล้วตอนนั้นในหัวเรามีเป้าหมายในชีวิตหรือว่าเรามี
ไม่มี
แล้วมีไม่มีเลย
ไม่มีอะไรเลยในหัวคือในหัวคิดแค่ว่าอยากเป็นนักดนตรีอย่างเดียวแต่ไม่รู้ว่านักดนตรีของเราเป้าหมายคือแม่งต้องสูงสุดแค่ไหนวะ
อ๋อ บอดี้สแลมไม่ใช่
ไม่ใช่คือแบบ
อยากเล่นกับเพื่อนเฉย
เอออยากเล่นกับเพื่อนแต่อยากได้เงินนะอยากมีเงินอยากเลี้ยงตัวเองได้อะไรเงี้ย
ๆอืม
แต่ว่าเนี่ยผมถึงบอกไงว่าอาจารย์ก็จะบอกว่า ดนตรีอ่ะมันอย่างงู้นมันอย่างนี้มันหากินไม่ได้มันนู่นนี่นั่นเข้าใจปะแต่ถ้าเกิดเป็นอาจารย์คนเดิมของผมนะก็จะบอกผมว่ามึงทำเลยเอาให้สุดเลยอยากทำเหรอทำอย่าไปเชื่อว่าใครมาทำไม่ได้ผมก็เลยติด
อืมอืม อืม อย่าไปเชื่อว่าคนอื่น อืม
คำสอนอาจารย์คนแรกว่าต่อให้อาจารย์คนนี้จะมาบอกผมยังไงผมก็ไม่สนหรอกผมก็จะทำอยู่ดี
อืม
ทุกอย่างที่ผมอยากทำผมอยากทำ
โหดีมากเลย
ฉะนั้นผมถึงบอกไงว่า ดีโชคดีที่ผมได้เรียนกับอาจารย์ที่ค่อนข้าง mindset ดีมากๆคนหนึ่งแล้วก็สอนผมในสิ่งที่แบบเออแม่งผมจำมาถึงทุกวันนี้แล้วกลายเป็นว่าเด็กคนหนึ่งสมมตินะผมอาจจะไปจำอะไรไม่ดีมาตั้งแต่เด็กก็ได้อาจจะเป็นอีกคนหนึ่งก็ได้แต่
อืม อื
mindset ตรงนี้มันทำให้ผมไม่ยอมแพ้ชอบอะไรที่มันท้าทาย
ม
และไม่เชื่อใครด้วยว่าใครจะบอกผมว่าผมทำอะไรไม่ได้หรือทำได้หรือไม่ได้ผมเป็นคนบอกเองฉะนั้นผมรู้สึกว่า
อืม
นี่แหละแม่ง คือตัวผม
อืม
เออแล้วรู้สึกว่าอันเนี้ยแหละผมเชื่อจากคำไม่ได้เชื่อจากคำพูดเขาเชื่อจากการที่เขาพูดแล้วผมทดลองทำ
แล้วมันเป็น
ไม่ใช่ว่าเขาพูดปุ๊บแล้วผมเชื่อเลยไม่ผมก็เชื่อจากสิ่งที่เขาพูดนั่นแหละแล้วก็มาลองทำใช่
โอ้โห mindset นี่ดีมากโดยเฉพาะผู้ประกอบการ แม้แต่ตัวผมเองเนี่ยผม ตอนที่กลับมาเนี่ยแล้วผมบอกว่าผมจะขายกิมจิออนไลน์คือทุกคนบอกกิมจิคืออะไรวะแล้วขายออนไลน์จะขายได้ยังไงทุกคนบอกเจ๊ง เนี่ยอันเนี้ยคือมันเป็น ทัศนคติแรกเลยที่โหคุณโจโหดมากดีมาก
จริงทัศนคติผมว่าโคตรสำคัญ
อืม
ตั้งแต่เด็กแล้วเวลาผมทำเรื่องกับเด็กและเยาวชนตอนนี้นะผมจะบอกมันว่า
อืม
บอกกับพวกมันตลอดเลยว่ามึงไม่ต้องเชื่อกูแม้แต่กูจะบอกว่าทำได้หรือไม่ได้มึงต้องเชื่อตัวมึงเองด้วย
อืม อืม
ฉะนั้นมึงทำอะไรมึงทำเลยไม่ต้องสนใจ กูแค่ support ฉะนั้นน่ะจะเป็นแม่มึงหรือจะเป็นใครก็ช่าง ถ้าเขาบอกในทางที่ดีมึงฟังแต่ถ้าเกิดอันไหนที่รู้สึกว่ามาห้ามว่าอันนี้อย่าทำทำไม่ได้หรือว่ากั้น limit คนเราไม่มี limit limit คือตัวมึงเอง ถ้าทุกคนคิดว่าเรามี limit นะ เราจะไม่เกิดอะไรสักอย่างขึ้นบนโลกใบนี้เลย
อืม
mindset ของฝรั่งอะที่มันไปได้ไกลอะเพราะเขาไม่มี mindset กรอบไม่มี mindset limit
อืม
เข้าใจไปดาวอังคารผมชอบเรื่องหนึ่งมากกับการไปดาวอังคารไปดวงจันทร์ไปทำนู่นนี่นั่น
อืม
เพราะว่าถ้าเกิดคนเนี้ยมาเกิดที่ไทยอะ อาจจะไม่ได้ไปก็ได้นะเข้าใจไหมผมไม่ได้บอกว่าไทยไม่ดีนะแต่หมายถึงว่าเราต้อง
แต่กรอบอ่ะ
กรอบเราเยอะไปหน่อยแล้วสิ่งสำคัญถ้าเกิดควรจะต้องปฏิรูปปฏิวัติหรืออะไรก็แล้วแต่นะการศึกษาแม่งสำคัญ
อืม
เพราะถ้าเกิดเราผลิตคนคุณภาพดีประเทศเราจะดีขึ้นแต่ถ้าเกิดเราไม่ได้สนใจว่าคนจะผลิตออกมาเป็นยังไง
อืม อืม
แม่งมันเหนื่อยที่คนกลุ่มหนึ่งที่แม่งคุณภาพดีต้องมาแบก
จริง
เข้าใจไหม
แม่งเหนื่อยจัดอ่ะ
มันเหนื่อย ก็เหมือนบริษัทบริษัทหนึ่งประเทศเหมือนบริษัทหนึ่ง
อืม อืม
พี่เก่งกันอยู่5คนนะแต่90คนพี่โคตรห่วยเลยพี่โคตรเหนื่อยเลยนะ
อืม
มันไม่ไปไหนเลยอะแต่ถ้าเกิดพี่เปลี่ยนใหม่ว่าพี่ต้อง training พนักงาน
upskill ไอ้90 คนนี้ให้เก่งเลย
upskill เขา ใช่มันจะกลายเป็นว่าคนพวกนี้จะเก่งขึ้นเก่งขึ้นแล้วเหลือคนที่ไม่เก่งน้อยลงแล้วบริษัทพี่จะไปได้ไกลประเทศเหมือนบริษัท ถ้าเกิดเอาคนกากๆมาบริหารยังไงก็นี้อยู่ดีแล้วก็สิ่งสำคัญต้องรู้ว่าอันไหนควรเปลี่ยนอยู่แล้วฉะนั้นอ่ะ
อืม อืม
mindset ผมคือการบริหารอะไรก็แล้วแต่มันต้อง make sense นะ จากสิ่งที่เป็นอยู่แค่นั้นเองเขาต้องมีกิจกรรมทำกันปีหนึ่งคือมันมีให้เลือกระหว่างมึงจะเป็นเชียร์ตบมือ
ใช่ใช่
กับมึงจะเป็น lead ไปสมัครเป็น lead เขาบอกผมว่าสูงเกินไปแม่งไม่อยากได้กูมึงก็บอกกูดีๆดิไม่เห็นต้องแบบอ้างอะไรอย่างนี้เลยคือปฏิเสธอย่างอื่นอะ108มันปฏิเสธได้ด้วยแต่บอกว่าผมสูงเกินไป
เออ
ถ้ามึงมัวแต่บนบานไม่ต้องมีแล้วอาจารย์ก้มกราบสุลต่านรอคอยแต่ฟ้าประทานที่กูทำมาเจ็บจนชินชาเกิดปัญญาเจอปัญหาหมดอัตราเชื่อมศรัทธาแต่ก็รอดมา